วิธีรับมือกับคนรักที่กำลังโกรธ Get over here! สวัสดีทุกคนพวกผมโค้ช NSBL นะครับวันนี้เรามาแชร์เรื่องศาสตร์จิตวิทยากันว่าเฮ้ยเวลาที่เจอคนรักเรามากำลังเหวี่ยงสุดขีดเลยเฮ้ย เธอไม่รู้เรื่องเนี่ยเธออย่างนี้งี้งี้งี้เคยเจอไหมครับและเราก็พยายามบอกกับเขาครับว่าเธอด้วยเหตุผลจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะด้วยเหตุผลมันเป็นแบบนั้นนะสามีหรือแฟนหรือที่รักหรือภรรยาก็โวเวกโวยวายไม่หยุดครับ เคยเป็นกันไหมครับ เราพยายามอธิบายเหตุผลเท่าไหร่ ที่คนกำลังโกรธว่ามันไม่ใช่เหตุผลมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็วีนไม่หยุดเลย เฮ้ยเหตุการณ์นี้เคยเกิดกับใครบ้างหรือว่าเราเองยังเคยประสบอยู่เป็นประจำครับ ผมกำลังบอกพวกเราวันนี้ครับว่าเหตุใดทำไมเราพยายามอธิบายเขาเท่าไหร่ เขาก็ไม่ฟังครับ อธิบายเท่าไหร่ยิ่งทะเลาะครับอธิบายยิ่งอธิบายเยอะยิ่งนั่นเยอะ สุดท้ายโมโหเธอไม่เข้าใจฉันเลย ปึ้งอาจจะออกจากบ้านไปหรือทะเลาะกันเลิกลากันไปเลยก็ได้ด้วยเหตุและผลนั่นเองเอ้า แล้วทะเลาะกันเราไม่ใช้เหตุและใช้ผลกันเหรอ เราต้องเข้าใจกระบวนการก่อนนะครับกระบวนการณเวลานั้นนะครับพฤติกรรมของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์คุณจะเอาเหตุและผลอะไรก็ตามณเวลานั้นไม่ได้ผลครับ สิ่งที่ดีที่สุดครับ ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่แฟนกำลังเข้ามาโวยวาย แล้วเราจะเอาให้อยู่นะครับอย่างแรกครับท่านจะต้องเข้ามาอยู่ในสภาวะที่เข้าใจเขาโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรก่อน เพราะอะไรครับณเวลานั้นเขากำลังโกรธมากๆและเขายังใช้อารมณ์ในการขับเคลื่อนไม่ว่าอะไรก็ตามเขาว่าอะไรเราคล้อยตามเขาไปครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้คนรักเริ่มรู้สึกว่ามีคนรับฟัง มีคนเข้าใจ เพราะถ้าเราเริ่มยกเหตุผลเข้าไปเมื่อไหร่ครับมันจะกลายเป็นฝั่งตรงข้ามกันทันทีวิธีนี้เขาเรียกว่าการสร้างระดับอารมณ์ที่ใกล้เคียงกันเขาดุมาเรานิ่งๆครับนิ่งแบบตั้งใจและตั้งใจฟังเขาครับ เขาระบายอะไรมาฟังครับฉันโอเค จ้า ค่ะโอเค ครับผมโอเคตัวเข้าใจนะ ไม่ต้องอะไรเยอะครับอยู่ใน state อารมณ์ที่พร้อมจะไปกับเขา ในเวลาเราเจอคนที่โมโหร้ายๆมาเราพยายามปรับระดับอารมณ์ให้ใกล้เคียงกันก่อนแล้วพอเมื่อเท่าทันกันแล้วครับอยู่เขาเริ่มโอเคเขาเริ่มนิ่งเขาเริ่มโอเคแล้วเราค่อยๆดึงเขาครับ กลับมา กลับมาสู่สภาวะปกติ แล้วเขาพูดอะไรมาครับ ให้คุณพยายามบอกโอเคเลยฉันเข้าใจเลยนะฉันผิดเอง บางทีเราไม่ได้ผิดอ่ะฉันอาจจะผิดเองก็ได้นะเธอโอเคฉันเข้าใจแล้วว่าด้วยเหตุผลที่เธอโกรธก็อย่างนี้ จะเข้าใจเธอแล้วด้วยสาเหตุที่เธอโกรธเนาะ ขอโทษนะอะไรก็ได้ครับจนเขาเห็นว่าเราเนี่ยรับฟังเขาแล้วเขาจะเริ่มลงลงลงมาครับใครไม่เคยใช้เทคนิคนี้ครับลองไปปรับ state อารมณ์ให้เท่ากันดูครับมันจะง่ายมากๆกับการที่คุยกับคนที่กำลังโมโหครับไม่จำเป็นต้องยกแม่น้ำทั้งห้ามคุยไม่ต้องเอากระบวนการของเหตุและผลมาคุยกันณเวลานั้นครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือปรับระดับอารมณ์ให้ใกล้เคียงกันแล้วพาเขาลงมาอยู่ใน state เดียวกับเราและหลังจากนั้นครับเราค่อยหาพื้นที่หรือจังหวะในการเริ่มคุยกันครับใครไม่เคยทำวิธีนี้ครับ ลองดูครับคุณจะเริ่มเห็นเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเจอกับใครก็ตามแฟนลูกที่กำลังโวยวาย อย่าเพิ่งไปดุว่าเขาครับให้เขานิ่งเสร็จเราค่อยเริ่มครับพ่อแม่ที่อารมณ์ไม่ดีหรือใครก็ตามครับลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับระดับเดียวกันก่อนแล้วเราค่อยหาจังหวะค่อยๆเริ่มคุยกับเขาครับพออารมณ์มันได้เท่าระดับเดียวกันแล้วครับไอ้นั้นละเหตุและผลเริ่มเข้ามาและผมก็รู้ครับว่าทุกคนต้องการความสงบสุขจริงไม่จริงวิธีนี้จะเป็นวิธีตอบโจทย์ให้ชีวิตท่านเดินเป็นบนเส้นทางที่มันโอเค นะครับจะได้ไม่เกิดความร้าวฉานหรือความบาดหมางในครอบครัวกันอีกต่อไปถ้าชอบเรื่องศาสตร์จิตวิทยาดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม Channel นี้ไว้นะครับหรือมีอะไรสามารถแลกเปลี่ยนกับผมได้แล้วเข้ามาทักที่เพจก็ได้หรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเราที่เรามีการแบ่งปันข้อมูลตลอดเวลากลุ่ม Safe Zone ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกคนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีนะครับทุกคน